สบายดีอ้ายน้องที่น่าฮักเมิดทุกคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกล เพื่อนๆ จ้า อันนี้ก็คืออันแคบหมู เขียบหมูที่ว่าโบเฮ็ดเองเนาะ เดี๋ยวโบสิมาทอดเด้อเพื่อนๆ เด้อ
ป๊าด พองบักงามๆ เห็นบ่จ้า อู้ งามบ่แท้ว่าเพื่อนๆ พองงามขนาดเลย เห็นบ่ อู้ เห็นบ่
เด้ เห็นบ่เพื่อนๆ พองงามขนาดเลย โบทอดหน่อยเดียวนึงได้ โบบ่ได้ทอดหลายเลยเด้อ เด้อ เห็นบ่ โบทอดหน่อยเดียวนึง เห็นบ่ เดี๋ยวโบจะเอาไปแกงใส่อันขี้เหล็กแซ่บๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อเพื่อนๆ เด้อ เดี๋ยวโบจะเอาไปแกงขี้เหล็กแซ่บๆ ไปใส่แกงขี้เหล็กแซ่บๆ เลยจ้า สำหรับคลิปนี้สบายดีจ้าเพื่อนๆ